มาจากสระบุรีครับอำเภอหนองแคครับ คนที่ทำแบบเอาดูแลรถเราจริงๆอ่ะ มีไม่กี่เจ้าหรอกครับ ถูกดีมีจริงอะครับ ลองมาใช้บริการดูครับ ผมวัชรพงษ์พรหมโทนะครับ อ่าชื่อปุ้มครับ ที่ ออกรถคันใหม่อยากจะดูแลสีรถนะครับให้มันอยู่นานยิ่งขึ้นนะครับพอดีรถเก่านี้ใช้มาหลายปีแล้วก็ สีมันจางตามอายุการใช้งานเนาะก็เลยสนใจที่จะเคลือบแก้วอะฮะ ก็เลย ศึกษาหาข้อมูล มาจากสระบุรีครับ
สระบุรีนะครับอยู่แถวอะไร
อยู่อำเภอหนองแคครับ ก็ดูไว้ หลายเจ้าเหมือนกันครับแต่อย่างที่บอกครับว่าศึกษาข้อมูลค่อนข้างก่อนที่จะออกคันนี้ ศึกษาข้อมูลอยู่ หลายเดือน ยังไม่ได้เลือกว่าจะเป็นของยี่ห้ออะไรเจ้าไหนหรือแบรนด์อะไรเนาะ แต่พอดีได้ดูเห็นคลิปของ Autoplus นะครับในทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็อะไรดูการขั้นตอนการทำงาน ผ่านช่องทาง YouTube อะครับ ก็ดู พนักงาน หรือช่างที่ขับเคลือบดูท่าจะมีความชำนาญ ประกอบกับ ทางร้านให้ข้อมูลที่ชัดเจนตั้งแต่อยู่ในคลิปอะครับ ก็เลยลองติดต่อสอบถามข้อมูลทาง Autoplus มา ก็ได้ ได้คิวได้อะไรมาประมาณนี้ครับ สระบุรีก็มีอยุธยาก็มี แต่ที่เลือกที่นี้อย่างที่บอกครับว่า ตัวเคลือบแก้วมันมีหลายเกรดเนาะ หลายแบรนด์เราไม่รู้แต่ผมมองที่การทำงานมากกว่า ถ้าเริ่มต้นถ้าเรามีคลิปให้ทาง ผู้บริโภคดูอย่างอย่างผมได้ดูอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าพนักงานแต่ละร้านทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็สร้างความเชื่อมั่นให้ดูแลรถเราดีหรือเปล่าทำรถเราดีไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลย เลือก Autoplus มากกว่าที่ใกล้บ้าน ประมาณนี้ ยอมขับรถมาเพราะว่าอย่างที่บอกรถเรา ก็เพิ่งออกเนาะเราก็อยากได้แบบคนที่ร้านค้าหรือร้านที่แบบ เราต้องการดูแลรถเราจริงๆอะเคลือบให้เราจริงๆอะไรเงี้ยเราเห็นตั้งแต่ใน YouTube ละแล้วเราพอมามาที่เนี่ย ได้เห็นได้สัมผัสการทำงานก็โอเคครับ เป็นที่น่าพอใจครับ อย่างที่บอกครับว่า เราได้ดูศึกษาในช่องทางละ เราก็มั่นใจในร้านใน ระดับหนึ่ง แต่พอมาโอเคมีการแจ้งเตือน มีการพูดคุยมีการตรวจเช็คให้เราตั้งแต่ก่อนทำและหลังทำอะไรประมาณนี้
มีอัปเดตให้ดูระหว่างทาง
ใช่ครับมีการแจ้งเตือนว่า อ่าขั้นตอนรถเราถึงไหนแล้วระยะเวลา การทำเท่าไหร่ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ กำหนดการค่อนข้างตรงนะครับที่จะให้เรารู้ว่าเราเราจะได้รับรถประมาณเมื่อไหร่ ผมว่าโดยรวมผมประทับผมประทับใจทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าผมศึกษา เกือบทุกทุกเจ้าแหละ เพราะว่าเราเราเราจะเคลือบเนาะ เราก็ต้องดูว่า Promotion เป็นยังไง การวิธีการทำงานเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เราดูจากช่องทาง YouTube มาส่วนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าช่องทางนี้เป็นอะไรที่แบบ เราค่อนข้างที่จะ หาข้อมูลได้ง่ายสุดเนาะช่องทาง YouTube Facebook อะไรประมาณนี้ ประกอบกับเราดูดูขั้นตอน ก็มันจริงกับตามที่ลงไว้อะครับ ตรงกับที่เขาลงไว้ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ เราก็ค่อนข้างระดับหนึ่งเราก็เตรียมใจมาระดับหนึ่งแล้วว่าโอเคร้านค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าไงครับน่าเชื่อถือ ถามว่าประทับใจไหมก็ประทับใจทุกอย่างประมาณนี้ครับ ลองศึกษาดูครับแต่ผมมองว่า ร้านค้าหรือร้านเคลือบแก้วอ่ะ คนที่ทำจริงๆอ่ะ คนที่ทำแบบเอาดูแลรถเราจริงๆอ่ะ ใช่มีไม่กี่เจ้าหรอกครับ อย่างที่บอกครับว่าข้อมูลแต่ละร้านเป็นสำคัญไม่ใช่ว่า ส่งแต่ Promotion มาขั้นตอนทำอะไรบ้างแต่เราไม่เห็นเนาะ เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับรถเราบ้าง รถเราก็เพิ่งออกมาใหม่อะไรประมาณนี้เราก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่อง การระมัดระวังว่าทำดีไม่ดี เราก็ศึกษาในช่องทาง YouTube หรือ Facebook อะไรเงี้ย ถึง Promotion ดีแค่ไหนถ้า พนักงานไม่เอาใจใส่ดูแลรถเราอ่ะ ผมว่ามันก็อาจจะมีการแก้งานเกิดขึ้นเนาะ แต่ณตอนนี้จากที่ผมดูจากที่ผม อ่ามาคอยรถอะไรประมาณเนี้ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจทางร้าน ครับประกอบกับทั้งทางร้านมี Promotion ที่ จับต้องได้อะ เราเอื้อมถึงในราคาที่แบบว่า ผลงานระดับเนี้ยในราคาเนี้ยผมว่ามีไม่กี่ร้านหรอกครับที่ทำได้ ครับผมถ้าคนอื่นสนใจก็น่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ สมควรที่จะเข้ามา เคลือบกันครับในกลุ่ม รถยนต์ใหม่เนาะเพราะราคาที่จับต้องได้แล้วก็การเอาใจใส่ของพนักงานในร้านทุกคนนะ ประมาณนี้ครับร้านนี้ ถูกดีมีจริงครับ ลองมาใช้บริการดูครับ